ก็ขออำนวยพรคุณแม่เพ็ญศรี สุภเทพ ที่มีกุศลเจตนา สละปัจจัย อันได้มาแต่ความบริสุทธิ์ พร้อมเจตนาอันบริสุทธิ์ ที่จะส่งมอบ ความปรารถนาดี เพื่อให้ชีวิตอื่นๆ ได้เจริญงอกงาม แม่ชีน้ำก็ขอเป็นสะพานบุญเชื่อมต่อคุณงามความดี และน้อมองคุณเบื้องสูง แห่งพระรัตนตรัยอันมีสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงเป็นประมุขประธาน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง ห้วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วแต่โลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แด่ผู้ที่ละจากโลกนี้ไปได้แล้วฉันนั้น อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขออิทธิผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขิปปเมวะสมิชฌตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปูเรนตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยถา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพีติโยวิวัชชันตุ ความจังไรทั้งปวงจงบำลาดไป สัพพะโรโควินาศตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภววันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวา ท่านจงเป็นผู้มีความสุข มีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ธรรมสี่ประการคืออายุ วรรณะ สุขะ พละ ย่อมเจริญแด่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภวตุ สัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุ สัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สทา โสตถี ภวันตุ เต ขอสัพพมงคลทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ สาธุ อนุโมทามิ